เอาละครับ ช่วงนี้เป็นช่วงทำมาหากินนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการเร่งช่วยเหลือชาวประมงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับในช่วงทำมาหากินพูดคุยกับคุณบัญชาสุขแก้วรองอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณบัญชาครับ
ครับสวัสดีครับคุณพีรพัฒน์และท่านผู้ฟังทางบ้านครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสถานสถานการณ์ชาวประมงเราเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้ฮะเจอโควิดเข้าไป
ครับสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีผลกระทบ ในวงกว้างนะครับทั้ง พี่น้องชาวประมงผู้จับสัตว์น้ำ
ครับ
นะครับแล้วก็ ผู้เพาะเลี้ยงนะครับแล้วก็ การกระจายสินค้าแต่ว่า ในผลกระทบนี่เกิดขึ้นในช่วง ปลายปลายธันวาที่ผ่านมา
ครับ
เปิดปีใหม่ขึ้นมาสิ่งที่ ตื่นตระหนกเราก็สร้างความเชื่อมั่นนะครับ
อืม
สร้างความเชื่อมั่นและก็ทำให้ขณะนี้เองเนี่ยในภาพรวม ในตัวเลขนะครับที่เราส่งออกเนี่ยส่งออกเนี่ย
ฮะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเราส่งอยู่ประมาณ หนึ่งจุด ห้าสี่ ล้านตันเนี่ยมูลค่า
ครับ
หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทนะครับ
ครับ
ในปี หกสาม เนี่ยปลายปีจนถึงสิ้นธันวาเนี่ย
ครับ
เราส่งออกเพิ่มขึ้นนะครับ
เอาเหรอฮะโอ้
เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับก็คือส่งออก
โอ้เป็นเรื่องดีเลยอืม
ครับ หนึ่งจุดหกสอง ล้านตัน
ครับ
มูลค่าก็ ประมาณ สองแสน ล้านบาท
ครับ
วันนี้มาดูตัวเลขเดือนธันวานะครับเดือนธันวาเดือนเดียวเนี่ยเราก็ ยังส่งออกโดยเฉพาะกลุ่มที่มีความเชื่อมั่นสูงมากของเราก็คือ ทูน่ากระป๋อง
อืม
ซาดีนกระป๋องหรือ หมึกสดแช่เย็นแช่แข็งเนี่ยกลุ่มเนี้ยนะครับตัวเลขก็ยังอยู่ที่ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราส่งออกเพิ่มขึ้นเฉพาะเดือนธันวาอันนี้ก็คือสรุปได้ว่าภาพการส่งออกเนี่ย
ครับ
ไม่มีปัญหานะครับเนื่องจากว่าเรามีมาตรการทำ
อืม
เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ กระทรวงเกษตรนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการท่านดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนให้นโยบายเร่งรัดเลยทำร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ นะครับ
ครับ
มหาดไทยและก็สาธารณสุขนะครับ ที่ใช้มาตรการในการรับรองว่าสินค้าที่ส่งออกจากประเทศไทยไปต่างประเทศเนี่ย เราได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่มีมาตรฐานในการดูแล
ครับ
การปนเปื้อนของโควิดมีเต็มที่อันนั้นเรื่องส่งออกส่วนภายในประเทศเองเนี่ยนะครับ
อ่า เป็นไงครับ
ก็มีช่วงหนึ่งที่ตอนที่เกิดการตื่นตระหนกในที่ตลาดกลางกุ้งนะครับก็
อ๋อสมุทรสาครใช่ไหม
ครับสมุทรสาคร
ครับ
นะครับแล้วก็ ตลาดสหกรณ์ประมงที่แม่กลองและก็ตลาดมหาชัยซึ่งณวันนี้เองหลังจากเปิดปีใหม่เรา ใช้มาตรการทางจังหวัดนะครับร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและกรมประมงเนี่ยเข้าไป บิ๊กคลีนนิ่งขนาดใหญ่นะครับแล้วก็
อืม
กักตัวและก็กันผู้ที่ ติดเชื้อเอาไปเข้ากระบวนการตามสาธารณสุขแล้วเนี่ย เราก็สามารถเปิดตลาด มหาชัยนะครับก็คือตลาด ตลาดทะเลไทยนะครับและก็ตลาดของสหกรณ์แม่กลองก็กลับมาค้าขาย
ครับ
นะครับ มูลค่าเหมือนตลาดตอนนี้ของที่ ตลาดสหกรณ์ที่แม่กลองเนี่ยก็วันหนึ่งสี่ห้าร้อยตันเหมือนเดิม
ครับ
นะครับส่วนตลาดกุ้งเนี่ยอยู่ระหว่างอยู่ระหว่าง ดำเนินการปิดต่อนะครับปิดต่อเพื่อเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดก็สรุปว่าภาพรวมเนี่ยกระทบในระยะสั้นแต่เราก็ต้องมีมาตรการนะครับ
อืม ครับ อืมกับมาตรการที่ว่านี่คืออะไรครับ
ครับมาตรการที่ว่านี้กรมประมงร่วมกับ ส่วนที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการอยู่สี่เรื่องก็คือหนึ่ง เรื่อง มาตรการตั้งแต่ต้นทางก็คือต้นน้ำก็คือตั้งแต่เรือ หรือแหล่งเลี้ยงเรือเนี่ยนะครับนอกจากมีสุขอนามัยเรือทุกลำแล้วเนี่ย การที่จะคนคนประจำเรือที่จะออกเรือไปต้องผ่านการตรวจตามมาตรการโควิดเนี่ยทุกรายก่อนออก
ครับ
นะครับก่อนออกและเมื่อกลับเข้าฝั่งก็มีมาตรการตรวจตอนขึ้นฝั่ง
อืม
นะครับผู้เพาะเลี้ยงก็เช่นกันนะในฟาร์มก็จะมีมาตรการตามนอกจากมาตรฐาน จี เอ พี ในตัวสินค้าแล้วเนี่ยมาตรฐานคนนะครับที่จะตรวจในเขตพื้นที่จังหวัดนั้นๆก็ดำเนินการเช่นกันนั้นคือต้นน้ำ เมื่อสัตว์น้ำเหล่านั้นเข้ามาสู่ อันที่สองก็คือมาสู่แพปลา หรือมาสู่สะพานปลาในกรณีเรือเนี่ยก็จะมีมาตรฐานแพปลามาตรฐาน สะพานปลานะครับที่ต้องมีหนังสือรับรอง นะครับเมื่อรถจะขนส่งออกจากแพหรือสะพานก็มีการคลีนนิ่งมีการ พ่นฉีดพ่นนะครับ
ครับ
คลอรีนนะครับหรือสารที่เหมาะสมจนไปสู่ modern trade modern trade ห้างต่างๆเนี่ยกรมประมงกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็ ไปวางมาตรการแล้วออกหนังสือรับรองให้เช่นตอนนี้แมคโคร
อืม
เนี่ยนะครับเราก็ออกหนังสือรับรองในการที่จะว่าการขายใน modern trade เนี้ยได้รับรองตามมาตรฐานที่เรากำหนด พอไปถึงโรงงานส่งออกซึ่งโรงงานเรามีสองส่วนก็คือหนึ่งส่งออกเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
สองส่งออกเป็นแช่เย็นแช่แข็งก็จะมีเกณฑ์ในการควบคุมในการดำเนินการนะครับของแต่ละ
ครับ
แต่ละโรงงานเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเกณฑ์ปกติที่ได้ จี เอ็ม พี ได้ ฮาซับ เป็นมาตรฐานเรื่องอาหารปลอดภัยแล้วเนี่ยก็มาเพิ่มเรื่องมาตรฐานป้องกันโควิดเข้าไปนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้ตลอดสายการผลิตที่ผมเล่ามาทั้งสี่ขั้นตอนเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นและก็สามารถที่จะควบคุมได้ครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าห่วงอะไรแต่ความเรื่องความมั่นใจตรงนี้สำคัญไหมฮะคุณบัญชา
ครับเรื่องความมั่นใจนี้สำคัญมากตอนเริ่มต้นเนี่ย ผู้บริโภคจะตื่นตระหนกว่าสัตว์น้ำเนี่ยจะเป็นตัวพาหะนะครับ
อ๋อ
พาหะของการนำโควิดจนเราพิสูจน์ ชัดว่าสัตว์น้ำเนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็น
ครับ
นะครับหายใจด้วยเหือก
ครับ
ครับ ส่วนมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์เลือดอุ่น
ครับ
นะครับมีระบบหายใจด้วยปอดที่ต่างกันฉะนั้นในลักษณะของไวรัสตัวนี้อันนี้ยืนยันจากวงการแพทย์และก็ วงการสัตวแพทย์นะครับยืนยันจนเชื่อสร้างความเชื่อมั่นได้ว่าตัวสัตว์น้ำไม่ได้เป็นพาหะของโควิด สิบเก้า
อ่าฮะ
แน่นอนนะครับซึ่งกรมประมงเองก็ได้สั่งการให้ประมงจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ทั่วประเทศไปจัด สร้างความเชื่อมั่นโดยเชิญผู้ว่าประชาสัมพันธ์พาณิชย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
อืม
นะครับไปรณรงค์การบริโภคสัตว์น้ำ ภายในประเทศเนี่ยครับเกือบทุกจังหวัดและที่สำคัญก็คือเพื่อบรรเทาช่วงตระหนกที่เรียนไปเนี่ย
ครับ
ก็ได้จัดตั้งตลาดกลางขึ้นแต่ละจังหวัดเพื่อที่จะ ดำเนินการกระจายสินค้าซึ่งทำไปทั้งหมด ยี่สิบแปด จุดนะครับ ยี่สิบแปด จุดสามารถจำหน่ายสัตว์น้ำไปได้ถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตันนะครับณวันนี้นะครับที่
อืม ฮะ
ที่ช่วยในตลาดท้องถิ่นนะครับ
ครับก็ทำให้เกษตรกรโอเคไหมฮะดีขึ้น
ครับเกษตรกรมีความ มีความเชื่อมั่นและก็ดีขึ้นส่วนระดับนโยบายก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้น
ครับ
ระดับกรมเป็นสองคณะ คณะ เจ้าหน้าที่ธรรมดาหาข้อมูลก็ประชุมกันทุกวัน ส่วนคณะที่มีผู้มีส่วนร่วมจากสมาคมต่างๆและตัวแทนพี่น้องเกษตรกรชาวประมงเนี่ยประชุมกันทุกวันศุกร์ก็จะหาข้อสรุปและก็หาแนวทางที่จะช่วยเช่นขณะนี้เองก็ต้องขอบคุณนะครับทางตลาดไทยก็มีตลาดตลาดสำรองนะครับเป็นตลาดขนาดใหญ่เพราะตลาดกุ้งเรายังเปิดไม่ได้อยู่ที่หนึ่งก็จะใช้ตลาดนี้นะครับซึ่งวันที่ยี่สิบนี้ก็จะเปิดเป็นทางการซึ่งจัดพื้นที่ให้ถึง
อืม ฮะ อ๋อ
สี่พัน กว่าตารางเมตรโดยมีการให้ฟรีทุกอย่างนะครับให้ฟรีทุกอย่างที่จะให้พี่น้องเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่กลุ่มเกษตรกร
ครับ
ที่ได้มาตรฐานเนี่ยเข้ามาค้าขายโดยตนเองโดยให้ปัจจัยพื้นฐานที่ควบคุม รถเข้าออกควบคุมโควิดอย่างชัดเจนเนี่ย
ครับ
ให้สามารถเดินไปได้ครับ
อืมครับอันนี้เป็นมาตรการหนึ่งที่ออกมานะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะแหมผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยคุณบัญชาเกิดอนาคตข้างหน้าเนี่ยเกิดลักษณะเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกเนี่ยเราจะต้องจำเป็นต้องมีการวางแผนเพื่อการป้องกันล่วงหน้าไหมฮะอันนี้
ครับเนี่ยครับในแผน เรื่องนี้ก็ได้คุยกันในคณะกรรมการชุดชุดที่ผมเรียนชุดที่สองที่มีส่วนร่วมเนี่ยว่า
ครับ
ไอ้นี่มันเป็น new normal ต่อไปมันจะอาจจะมี next normal
อาจจะมีก็ได้
อาจจะมีก็ได้ฉะนั้นเราเอา
ซึ่งไม่อยากให้เกิดนะ
เราไม่อยากให้เกิดแต่เราเอาสิ่งนี้มาเป็นสิ่งปฏิบัติให้เป็นปกติ
ใช่ครับ กับ
นะครับเข้ามาในวัฏจักรทุกขั้นตอนของเราเพื่อป้องกันสิ่งเนี้ยก็อยู่ระหว่างหารือกับกลุ่มต่างๆว่าต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายอะไรไหมมี
อ๋อ กับ
จำเป็นต้องรัฐต้องเข้าไปช่วยซึ่งรัฐของเราเอง ในระยะกลางเนี่ยเราก็มีโครงการที่ได้นำเสนอไปเพื่อช่วยเหลือ หลายโครงการนะครับเช่นโครงการรักษาเสถียรภาพราคากุ้งเนี่ยก็ขอเงินไปเพื่อที่จะชดเชย
กับ
ส่วนต่างเนี่ยขอเงินไป หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านนะครับโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ
อืม
จัดการให้อาหารเพื่อพลิกฟื้นอุตสาหกรรมเนี่ยก็ขอเงินไปประมาณเกือบแปดร้อยล้านบาท
กับ
โครงการพัฒนาระบบโลจิสติกส์และโซ่อุปทานของตลาดสัตว์น้ำก็ขอเงินไปร้อยกว่าล้านนะครับแต่ที่สำคัญนะครับก็จะขอเงินจาก กองทุน กองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยเพื่อมาลดต้นทุนด้านพลังงานแสงอาทิตย์เรื่องสร้างปรับปรุงฟาร์มให้กับเกษตรกรส่วนชาวประมงก็มีโครงการสินเชื่อสนับสนุนให้ผู้
กับ
ประกอบการเรือประมงทั้งเรือพื้นบ้านและเรือพาณิชย์ขอไป หนึ่งหมื่นสามร้อยล้านบาท
อืม
นะครับแล้วก็ยังมีโครงการเล็กๆที่ให้องค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นที่เป็นของประมงพื้นบ้านเนี่ย เขียนขอเข้ามาเนี่ยสองร้อยแปดสิบหกโครงการนะเล็กๆนะครับหกร้อยกว่าล้าน
เล็กๆอืม
เล็กๆกลุ่มละสองล้านกลุ่มละล้านห้าเนี่ยที่จะเอาไปดำเนินการโดยตรงโดยกลุ่มองค์กรชุมชนนั้นๆก็หวังว่า ในการช่วยเหลือเพื่อต่อสู้กับโควิดครั้งนี้นะครับในภาคประมง โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยได้สั่งการให้ดำเนินการอย่างเต็มที่แล้วก็ทางประธานคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติโดยท่านประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
กับ
ได้กำชับในที่ประชุมคณะกรรมการเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยว่าให้เร่งรัดดำเนินการช่วยเหลือชาวประมงเกษตรกรทุกภาคส่วนโดย โดยให้นำเรื่องนี้มาปฏิบัติให้เกิดผลอย่างจริงจังครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะไปด้วยกันได้นะฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยคุณบัญชาจำเป็นไหมว่าพี่น้องเกษตรกรเราต้อง สดับรับฟังข้อมูลข่าวสารแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวด้วยเกิดมันเกิดฉุกเฉินขึ้นมาอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะจะได้ปรับตัวทันเนี่ยคุณบัญชา
ครับครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและก็เป็นเรื่อง ใหญ่มากที่จะต้องปรับ เรื่อง อ่าเรื่องนี้ให้มาเป็นเรื่องปกติภายในองค์กร
ครับ
ภายในหน่วยงานภายในฟาร์มภายในธุรกิจเล็กๆแม้แต่เรือประมงนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเพราะทุกคน ล้วนมีส่วนต่อความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นคนคนเดียว
อืม
นะครับคนคนเดียวก็อาจจะทำให้ผลกระทบในวงกว้างได้
ครับ
ฉะนั้นก็เลยทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการนำพาองค์กรภาคการประมงของเราไปสู่ความยั่งยืน เพื่อต่อสู้ในครั้งนี้ร่วมกันทุกคนครับ
ครับได้ครับอ่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่ไม่ได้เป็นชาวประมงโดยทั่วไปยังคงกินได้ปกตินะฮะคุณบัญชาเชิญชวนหน่อยดีไหมฮะ
ครับก็ขอเรียนเชิญชวนนะครับพี่น้องผู้บริโภคสัตว์น้ำทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลากุ้งปู หอย นะครับ ขอเรียนท่านว่าสัตว์น้ำทุกชนิดนั้นไม่ได้เป็น พาหะของโควิด สิบเก้า ส่วนมาตรการที่ จะดำเนินการเพื่อจะควบคุมทุกขั้นตอนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นเพราะมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องในกระบวนการผลิตทั้งสี่ขั้นตอนที่ผมเรียนนั้น กรมประมงร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้เร่งรัดใช้มาตรการนะครับเพื่อที่จะลดสิ่งเจือปนนะครับโดยเฉพาะโควิดเข้าไปในรายการสินค้าเหล่านี้แต่ที่สำคัญสัตว์น้ำที่ ท่านซื้อไปบริโภคแล้วควรจะทำให้สุก
ครับ
นะครับควรจะทำให้สุกในอุณหภูมิที่ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ องศานะครับเซลเซียสไม่น้อยกว่าห้านาทีและก็ดำเนินการอื่นๆตามมาตรการ
อืม ฮะ
ของทางราชการและที่สำคัญขอฝากให้โหลดโปรแกรมหมอชนะนะครับซึ่งโปรแกรมที่จะติดตามลดความเสี่ยงของเราในภาพรวมของประเทศครับ
ครับ อ่าอันนี้สำคัญนะฮะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนคุณบัญชาครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณบัญชาสุขแก้วรองอธิบดีกรมประมงนะครับในช่วงทำมาหากินท่านผู้ฟัง
ครับ